จะมาติดตั้งกล่องเครื่องมือครับ สั่งซื้อมาจาก ลาซาด้า นะครับ สำหรับ บี เอ็ม อาร์ หนึ่งพันสองร้อย ครับ Made in China ก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับ มาถึง แกะออก ห่อมาอย่างดีครับ ก็จะมี ช่องปิดกันฝุ่นกันโคลนเนาะ ครับมีกุญแจแถมให้ จี เอส นี่ กุญแจแถมมาให้สองดอก <coughs> แล้วก็มีอุปกรณ์ติดตั้ง ใส่ ข้างในก็ประมาณนี้ครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่ามืดมืด เป็นพลาสติก ที่ซื้อไม่ใช้เพราะว่ามีความจำเป็นต้องเดินทางบ่อยครับ <coughs> ต้องใส่พวกอุปกรณ์เครื่องมืออะไรเยอะ แล้วก็ล็อกกุญแจ เชือกกันตกให้นะ ลองล็อกดู ไม่รู้จะใช้ได้นาน แค่ไหนนะ ล็อก โอเค ล็อกละ เราก็จะใส่ตรงนี้ ตึงตึงตึง จากที่เราแกะกล่องมาดู ก็จะมีอุปกรณ์ประมาณนี้ครับ แล้วก็นำมาประกอบ น็อตสี่ตัวใส่ตรงนี้อีกเก้าตัวจะเป็นน็อตยึด พวกนี้นะครับเดี๋ยวลองเรามาดูกัน นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ติดตั้งเรียบร้อย เรื่อยๆ ใช้ไปเรื่อยๆมันเป็นพลาสติกเนาะ มันก็เบาครับแต่ก็ อยู่ครับปิดกันฝุ่นกันโคลนเรียบร้อยเปิดกุญแจออกมา ก็จะหลุดมาไงก็มีเชือกกันตกนะครับกุญแจไม่ติด เมื่อกี้เราเอาของยัดดู ชุดน็อตเหลือครับ เขาให้มาเผื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมก็ใส่ไปแล้วมันก็ แน่นอยู่ ของเครื่องมือครับตรงนี้ก็จะมี ปั๊มลม ปั๊มลมเอาไว้ติดรถนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้มา สองสาม ปีแล้วครับมันชาร์จแบตนะครับเพราะว่าแบต อยู่ไม่นานครับแบตหาย นี่ใส่เข้าไป โอเค แล้วก็เป็นชุดปะยางครับ ครับก็จะเป็นชุดปะยาง ตัวนี้ก็ ลาซาด้า เหมือนกันครับ Made in China ใส่ได้ไหม โอ้ใส่ได้พอดีครับโอเคเลย เดี๋ยวที่เหลือก็จะมีชุดประแจ เล็กๆน้อยๆครับอยู่ที่บ้าน ต้องกลับบ้านก่อนที่จุดประสงค์การใช้งานเนาะเพราะว่า เวลาเราไม่มีตัวนี้ มันเกะกะนะครับเอาไปใส่ใน กล่องกล่องหลังก็ไปเกะกะของอย่างอื่น นะครับ นี่เอาใช้ฉุกเฉินครับเพราะว่า ถ้าไม่ฉุกเฉินเราก็ไม่ใช้ใช่ไหม ล็อก อ่า เผื่อมีอะไรกลางทางนะครับเพราะว่าเดินทางบ่อยนะครับ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งครับโดยที่ว่าเราไม่ต้องเอาของพวกนี้ไป ใส่เกะกะกับอย่างอื่นนะครับ เขาบอกกันน้ำผมว่าต้องไปหาอะไรยัดด้วยนะพวกซิลิโคนเพราะมันมีรู เนี่ยต้องหาอะไรมายัดเพราะไม่งั้น น้ำเข้าแน่ ตรงเนี้ยสี่รู ว่าเขามีอะไรมาให้ยัดผมก็ไม่รู้นะ อาจจะมีน็อตนั่นหรือเปล่าแต่ก็ไม่มีจุกยางมาให้นะ จุกยางมาให้ก็มาครบแหวนยาง เดี๋ยวหาก็ดูดีครับ ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ ต้องดูการใช้งานอีกครับว่า จะเป็นยังไงนะครับต้องหมั่นตรวจสอบดูด้วยแหละเพราะว่า พวกนี้คายมันมันน่าจะมีสิทธิ์คายอยู่ เดี๋ยวจะหาน้ำยากันคาย นะครับมาใส่อีก ครับผมประมาณนี้แหละ